เราเป็นดาราเราเป็นดารามเดี๋ยวผมมานี่แล้วเดี๋ยวเราเสี่ยงสูงแต่เราโลแรกเลวาค่ะใช่ใช่ใช่ใหคละคนท้อง้องรอเรียเห็นโอ้้งอสกเลย สวัสด้ครับสคบคุณูมครับสวัสดีครับสวัสดีครับดุ้มสดีครับสครอบดคครับครับครับดีครสดครััีดีครับดีวัรรี

โครงการเงินทุนฉุกเฉินให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยฉุกเฉินสปสชแล้วก็หน่วยงานแพทย์ศูนย์รวมตาสภานัต่าไทยเลียแต่เขามีเออหน่วยงานแพทย์ศูนแพทย์จากศิลยกรรมเฮ้ยพี่จันได้เลยไม่ต้องมีผมแล้วมั้งเฮ้ยไปไช่วยกันครับครับก็ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ดูมดิก็จัดงานชอริตี้นะครับหลังจากจากที่ปีแล้วไม่มีเวลาจัดก็มาจัดปีนี้ครับครับผมก็ก็อยากจะจัดให้แฟนคลับนะครับเพราะว่าเราก็เหมือนว่าศิลปินค่ายแฟนคลับนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ร่วมกันก็คิดว่าเราทำการกุศลร่วมกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับผมวันนี้มีกิจกรรมอะไร โอ้เยอะนะฮะก็อย่างที่เห็นเลยก็มีแบบเล่นเกมนะครับมผมน้อลุ้นของรางวัลต่างๆแล้วก็แบบไฮไลท์ก็จะครับจะอยู่ตอนที่หลังห้าโมงคึ่งเป็นต้นไปครับก็จะมีโชว์ของน้องๆทุกคนเลยครับผมคือเงินที่ได้จากงานเจะไปทีไหครับผมก็ ็เราก็เห็นแบบสภากาชาติไทยนะครับเขาก็แบบว่าช่วยเหลือสังคมมากมายนะครับเราเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปร่วมระดมทุนด้วยนะครับซึ่งเราก็แบบว่าระดมดุนก,กับโครงการเงินฉุกเฉินเงินทุนฉุกเฉินใช่เพื่อ<ว>ช่ยวยประสบภัยครับที่บาดบาครับครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานแพทย์จากสุสานเอกมนะครับผมของสภากาชาติไทยเหมือนกันครับผมแปลว่าจริงๆความตั้งใจทุกีออกอยากกันงานจริงๆอยากจับทุกปีครับก็ อย่างปีที่แล้วอาจจะแบบว่าด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างครับปีนี้ก็พยายามเหมือนกันจริงๆกว่าจะได้น้องๆมาครบกันยากมากจริงๆครับแล้วก็กว่าจะได้สถานที่อะไร้ยครับก็ก็จริงๆก็มีความตั้งใจว่าอยากจัดปีครับผมก็แซวเลยว่าโหคิวกันยากใช่ยากมากทุกคนยะิ่งเลใช่ไม่ได้ยากใช่จริงๆก็เสียดายมากเป็นธรรมดาครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็คือไม่มีใครไม่ไม่สามารถที่จะแบบว่าว่างพร้อมกันจริงๆครับผมเขาแซวกันว่าคิวที่ออฟยาก ไม่ค่ัก็เดี๋ยวไปคนยิ่งตัวเองอยู่ครับตอนนี้งานแต่งงานแต่คนมีอะไรยังไงมาปะประมูลกันบ้างก็มีเสื้อนให้น้องๆทุกคนแบบพูดดีกว่าเพราะแบบว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ของใครมีอะไรมาบ้างคีเป็นนิ่งก่อนเหมือนกันทุกคนจริงๆเป็นเป็นเสื้อจากลายมือพวกเราเองฮะสวยบ้างไม่สวยบ้างผมผมไม่สวยแน่นอนเพราะไม่ได้เขียนภาษาไทยนั่นมาแล้วผมก็จะเป็นข้อความกำลังใจของแต่ละคนนะครับผมก็แล้วก็มีรูปหน้าเรานะครับแล้วก็ ตัวเดียวในโลกด้วยได้นะครับผมดูยิ่งใหญ่เลยพยายามเขียนให้สวยที่สุดนะครับผมเขียนแล้วแบบเขียนลบเขียนลบเขียนลบไปนานมากฮะอื้หนูเขียนว่าอะไรหนูเขียนว่าเอ่อยาวอะแต่ประเด็นหลักๆก็แบบสู้ๆนาแล้วก็หันมากี่ครั้งก็ยังจะเห็นหนูอยู่ตรงนี้นะใช่อะคนอื่นว่าไงบ้างคนอื่นเขียนว่าไงบ้างอันเดลกวน เขาทำใจโอ่คอีกอย่างให้คนอื่นเขีนว่าไงบ้างครับอรอุ๊ยหล่อมากเลยคนนี้ดีก็แซวไปเขาบอกก็ของเรนเป็นอยากเรียยิ้มให้กับตัวเองครับผมเพราะว่าคือพี่พี่แฟนคลับก็จะบอกนี้ตลอดว่าอยากืรยิ้มให้กับตัวเองก็เลยรู้สึกว่าอยากเขียนข้อความให้กับพี่พี่เหมือนกันว่าอยากเรยิ้มกับเองเนอะ ผมก <kardeş> ็อ <aja> ย่าเพิ่งทําวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นกำไรอันนี้ก็จะได้ไม่กดดันไงฮะเราอยากทําให้มันดีที่สุดทุกวันเดี๋ยวมันใจเกรงไม่กดดันตัวเองสำหรับใครที่อยากใครเครียดฮะเข้า X ของทางเจเจได้นะเขาแมนอยู่นะมีคอนเซ็ปต์ของเขาเองเครียดกว่าเดิมไหมใช่อะไรอะไรคอนเซ็ปต์ว่าอะไรอ่ะอะไรครับเขามีคำคมแต่ละวันนะครับผมคนนี้ไม่ไม่ใครเครียดก็เครียดกว่าเดิมนะที่อ่านแล้วปวดห่วนวินิโอเขาจะที่อ่านแล้วแบบว่าคลิปซ้อนแบบ คิดคจะเยอะอ่ะแต่ว่าก็เน้นเน้นคาเชียดครับผมใช่ครอะป๊าปี้อะไรอะป๊าปี้เขียนว่าอะไรผมเหรอฮะจริงๆริงะผมเขียนว่าความสุขของผมคือการมีพวกคุณครับเป็นดาวหยอดซะแล้วอยากจะเขียนอะไรให้มันตลกฮะแต่กลัวไม่ตลกเท่าเจเจฮะก็เลยเอาเป็นทางซึ้งหนึ่งว่ายอมแพ้เหรอยอมแพ้แล้วฮะวันนี้เขามาเป็นคู่กันหมดเลยผมมากับพี่อ๊อฟแม่เป็นคู่พี่อ๊อบมาดูแลพี่อ๊อบอีกทีหนะครับวันนี้มากใช่ครับแล้วคนอื่นๆเลยครับ ครับสหรับผมนะครับผมมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งยอมแพ้นะเพราะว่าคุณ่ะมีประสิทธิภาพที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้ครับภาษากรีกหน่อยคภาษากรีกหน่อยถ้าขอเป็นภาษาอังกฤษรีกก็บอกว่า you have what it takes ครับ don't give up คือของกล้องนะครับก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ว่าเขียนว่าอะไรลืมแล้ว้าใจลืมแล้วน่าจะประมาณว่าสู้ๆครับกล้องเป็นกำลังใจให้น่าจะประมาณนี้นะครับ ถูกหรือเปล่าเนี่ยชักเริ่มไม่แน่ใจเขาเขียนมาเร็วอ่ะอ่านตัวปิงปิงก็หมดหรือเปล่าเราอ่ะยังงกระซิบกันว่าเขาขิ้ว่าอะไรเนอะใช่แต่ความหมายหลักๆก็เป็นว่าขอให้สมหวังในสิ่งที่หวังอะไรอย่างเงี้ยขอให้พรเป็นจริงเก่งครับเก่งก็เขียนว่าถ้าคุณหมดหวังลองนอนแล้วก็ตื่นมาตื่นเช้าลองมาใช้ชี ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเมื่อไหร่ที่เราหมดหวังนะลองลองลองนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาลองมาใช้ใชีวิตนะเดี๋ยจะเจออะไรที่มันใหม่ๆที่เราครับก็คือในด้านใด้ส่วนอื่นใช่ครับหลักค่าใช้จ่ายต่างๆครับวันนี้ก็ว่าหวะจัดเต็มอยู่เหมือนกันครับผมก็หลังกค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็คือเอาไปอดมทุนทั้งหมดครับ ปแปกๆเพราะว่าจะอยู่ถึงดียวอ๋อวันนี้ก็จากตารางก็ประมาณสี่ทุ่มครับผมอยู่กันยาวๆ <laughs> มีใครก็ยังมาทันนะยังมาทันนะครับก็คือว่าอยู่ถึงสี่ทุ่มเลยเพราะว่าน้องๆก็คือมีทั้งโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์กลุ่มก็คือมาแบบมาเพื่อเหมือนว่าแบ่งปันความสุขกับทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ก็คือนอกจากที่จะได้การ์ดก็หมบว่าทำบุญร่วมกันแล้วก็ยังแบบว่าขเขาเรียกอไอ่ะได้ความสุขจากศิลปินที่คนรักด้วยนะครับ มีไลฟ์ครับมีไลฟ์เราเราไลฟ์ตั้งแต่11โมงแล้วครับก็คือให้เห็นกิจกรรมว่าน้องมาเล่นเกมบอกว่าชวนทุกคนเล่นเกมอะไรบ้างครับแล้วก็ตั้งแต่5โมงครึ่งครับก็จะไลฟ์ยาวๆจนถึง4ทุ่มเลยที่ช่องดูมัดีทีวีครับใน YouTube นะครับผมก็ดูได้เลยครับแล้วก็สามารถที่จะบริจาคเงินได้ี๋ยวก็จะมีเลขบัญชีที่เป็น QR โค้ดแปะไว้อยู่ครับผมขอบคุณค่ะขอบคุณคขอบคุณค่ะถดูพน ไ้สัมนานทาตัวไม่ถูนะ